ติดดอยหุ้น STGT อยู่เอายังไงกันต่อดี ถ้าคุณมาดูในส่วนของหุ้น STGT หรือสีตังกรุ๊ปนะครับ ก็จะเห็นว่ารายได้ของเขาเนี่ย drop ลงนะเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับลดลงมาถึงประมาณ สามพัน ล้านเลย แต่ช่วง peak ๆของเขาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ารายได้ของเขาได้อานิสงส์จากช่วงโควิดพุ่งแตะขึ้นไปถึง สี่หมื่นแปดพัน ล้านเลยนะแล้วก็ตอนนี้ค่อยๆ drop ลงมาเรื่อยๆเลยนะในขณะเดียวกันครับกำไรสุทธิเนี่ยของเขาล่าสุดนะครับออกมาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านนะครับจะเห็นว่าลดต่ำกว่าปีก่อนหน้าคือ สิบ เท่า แล้วถ้าใครที่คาดหวังว่าคุณซื้อหุ้นตัวนี้แล้วเขาจะจ่ายปันผลให้กับคุณ หกจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าถ้ากำไรไม่มีจะเอาเงินปันผลที่ไหนมาจ่ายคุณจริงไหมล่ะครับเกิดว่าคุณติดดอยหุ้นตัวนี้ผมก็อยากจะบอกว่าจุดในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่จุดที่ควรจะขาย แต่แน่นอนครับถ้าใครที่ติดดอยสูงมากแค่ไหนก็ตามก็อยากจะบอกคุณนะว่าให้คุณทำใจไว้เลยครับเพราะผมมองภาพว่าอีกยาวหลายปีเลยนะกว่าจะมีโอกาสดีดตัวกลับมาได้โดยเฉพาะยิ่งถ้าใครอยู่บนยอดดอยระดับประมาณ สี่สิบเก้า บาทนี่ให้ทำใจไว้เลยนะครับ